แอมฮัลโหลโจโจก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม MyJGamer TV เองวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Watch Dogs นะครับผมก็จะมาเล่นเฉยๆนะครับถ้าใครอยากดูในเรื่องก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมเนี่ยผมก็กะว่าจะทำในเรื่องอยู่ดีครับผมแต่ก็เลยมา เล่นธรรมดาดูก่อนนะครับลองเล่นดูก่อนขอโทษครับคุณผู้หญิง ขอโทษครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ภาพสวยมากนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามือถือถ้าดูในจอโทรศัพท์มันจะดูคมชัดเหมือนจอ PC ผมไหมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ดู ว่า
Who wants to have some fun?
คมชัดมากเลย
Yo, I'm listening.
We've got a lost monkey near you with all this confidential data that needs liberating. Your profiler will help you ID said primate, but they won't stick around long.
I'll check it out.
So how goes the monkey business?
มี quest อะไร
They won't stick around, you know.
มาเนี่ยวิ่งมาเฉยก็เป็น quest มา
Yes, thank you. I got this.
งงเฉยงงเลยนะเนี่ย แบบมีเงาจากต้นไม้มีอะไรนะ โอ้โห ยอดมากเลย วิ่งเล่น แจ้งเตือนอะไรเข้าวะเนี่ย ขอโทษครับ quest เหมือนจะด้านบนฮะลองวิ่งขึ้นไปดูดิ มีอะไรฮะ มี quest อะไรไม่รู้นะครับ ดูก่อน โอโชโอโช เหมือนตอนนี้เวลา ใกล้จะเย็นแล้วนะครับผม บ่าย 3แล้วนะครับ เลข 5นี้ก็คือในเกมนี้จะเป็นบ่าย 3นี่ครับผมเนี่ย ถ้าเป็นเลข 8จะเป็น 6 โมงเย็น ตรงนี้คนคนนี้เหรอ
Fuck off! Asshole!
คืออะไรให้ทำอะไร โอ้โหโอ้โหมัน บ้าจริง
Yeah? Well, let's go, 'cause you don't scare me.
ให้ทำอะไรฮะ
911, state your emergency.
ไอ้ ยิงเข้าไป
Stay calm. We have you on CTOS.
เฮ้ยเดินยิง
Police will be there shortly.
เอาทำไมไม่ตายมันเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย ใช่คนหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันยิงไม่ตายฮะ
We've tracked your location. Police are coming.
ถ้าเราทำอะไร เปิดรถ ยิงไม่ตายขอเหยียบเลยแล้วกัน แอนไอ้เนี่ย กำลังโหลดข้อมูลของ อ๋อ นี่กำลังดาวน์โหลดข้อมูลเนี่ย เดี๋ยวข้างหน้าเหมือนจะมีคน เดี๋ยวโหลดข้อมูลก่อน กำลังดาวน์โหลด 33% เนี่ย เป็นอะไรเนี่ยดาวน์โหลด the data ดาวน์โหลดข้อมูลนั่นแหละ ของผู้ชายคนนี้ เราต้องอยู่ในโซนด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ มีรถมา มันรู้เหรอว่าอยู่ตรงนี้ โอ้โห เยอะเลย โอ้โห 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 ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวโหลดข้อมูลใกล้เต็มแล้ว ข้อมูล 88 อย่ายิง อย่ายิง ยิงไม่โดน 90 90 แล้ว อ๋อ no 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 99 100 เรียบร้อยแล้ว ไม่อยู่แล้วเว้ย โอ้ย ชน ไม่อยู่แล้วเว้ย แถวนี้มันอันตราย เออ ชนอีกแล้วเหรอ โอ้ มันยังตามมาอยู่เหรอ อ๋อ ยิงยาง ไปแล้ว ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
911, please state your emergency.
นี่ทำ quest อะไรของมันเนี่ย ยกล้อไปเลย ไอ้ลอยฟ้า เออ เออ หลบทางหน่อยครับ ไอ้
CTOS has verified your location.
ลงดีๆไม่ลง
Police are on their way.
เอามีการบั๊กด้วยแฮะ ออกอย่างนี้เลยเหรอ เก็บปืนก่อน โห เดี๋ยวต้องหนีตำรวจก่อน เราติดดาวอยู่นะครับตอนนี้ อาชึบ ติดดาว1ดาวนะครับผม แน่หนีที่ไหนก็ได้ ไอ้บ้าสิ จะมาชักปืนอะไรลงเลย ตอนนี้ก็ <coughs> 4 โมงแล้วนะครับผม 4 โมงแล้ว
Checkpoints to check for drunk drivers? Encuéntrenlo y despáchenlo, ¿entendido?
4 โมงก็เริ่มเย็นแล้วครับเนี่ย ตึงตรึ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 4 โมงเริ่มเย็นแล้วโอ้โห นี่มืดเร็วมากเลย รถใครไม่รู้ขอยืมหน่อยกัน สัญญาณเตือนภัยดัง ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยมอไซค์ดีกว่า ขอไปใช้มอไซค์น่าจะขับง่ายกว่าเยอะ โอ้ยเวรและชน ขับไปอีกนิดน่าจะไม่ไกลเท่าไหร่หรือว่าไกลวะเนี่ย อ๋อเอ้ยหลบเกือบชนแล้ว โอ้โห มันให้ไปที่ไหนวะเนี่ยมีรูปคนอยู่ตั้งไกล อ๋อนอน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  จะถึงสะพานแล้วเนี่ย จะบอกนะข้ามสะพานไปอีก เราไม่ได้ขึ้นสะพานไปเลย ยังไงครับเนี่ยข้ามสะพานไปเหรอ อะไรเนี่ยรูปแจ้งเตือนอะไรเนี่ย mission นั่นแหละ อยู่ข้ามสะพานไปอีกเหรอ โอ้โหไกลมาก